นี่คือหน้างานเตรียมตัว นี่ค่ะ จุดสตาร์ทนะคะ นี่ก็มีโลโก้ มีโซนอาหาร นี่นะคะ เตรียมตัวจะ warm กันแล้ว warm เรียบร้อยแล้วค่ะ
สามกิโลเมตรนะคะในเวลาหกนาฬิกาเก้านาทีค่ะ
สิบกิโลมารวมตัวกันแล้ว
เป็นสีอะไรคะคุณทิพวรรณ
เบอร์สี่
เห็นเขาบอกว่าห้ามห้ามบอกสีนะคุณครูวัฒนา
จุดกักตัวอยู่ที่โรงเรียนไทย ศึกษาของเรานะคะท่านคุณมนตรี
เตรียมตัวกันแล้วค่ะ
นาลดาและผู้บริหารโรงเรียนนะขณะนี้นะคะคุณทีม
อีกสักแป๊บหนึ่งจะวิ่งแล้วสิบกิโล
พี่ pacer และก็ super นะคะที่พร้อมกุมภาพันธ์
เซตแรก
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งถ้วยรางวัลนะคะได้รับความเมตตาจากท่านประธานนท์ค่ะ
โซนของที่ระลึกนะคะ ครับ เว้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
และนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะมาร่วมงานในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านด้วยกันนะ
มี wristband ด้วย งามจริงยิ่งเห็น
เตรียมตัวนะคะเก้า
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
เป็นการปล่อยตัวนะนักวิ่ง สิบกิโลเมตรนะโอลิมปิกเลยก็ได้นะคะเพราะว่าน่าจะพิการแล้ววิ่งไม่ไหว
เนี่ยค่ะเตรียมตัววิ่งแล้วสามกิโล
น้ำมันมวยอาจจะเอาไม่อยู่นะคะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่ค่ะสิบกิโลกลับมาแล้ว เก่งมาก ต้องไหวนะคะไปค่ะสามกิโลผ่านมากิโลนึงแล้วค่ะไปไปเติมต่อ ค่ะโซนน้ำ น้ำโต๊ะข้างหน้าก็มีค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว ค่ะ
ข้างหน้าก็ได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กับตัวเรียบร้อยแล้ว กับตัวกับใจไปกันต่อ ตอนนี้กำลังกลับไปที่โรงเรียนแล้วนะคะ พวกเราทำได้
เสียงเป็นไรคะ
เหนื่อยมากเลย
เสียงเหมือนท่อ
พักทุกห้านาที
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หนึ่งจุดเจ็ดแปดกิโลได้แต่หน้าเรานี่คือ
เฮ้ยทำไมของเขามันขึ้นหนึ่งกิโลเองอะ
หรือว่าสาวไม่วิ่ง
เออเนาะ ไปกันต่อค่ะ สู้ๆค่ะนี่กำลังวิ่งกลับมาที่โรงเรียนแล้วค่ะ ไปค่ะ อีกกี่นาทีนะ
กี่กิโลวะ อีกสามร้อยเมตร
อีกสามร้อยเมตร เขาจะทำได้ไหม กูเนี่ยจะทำได้ไหม
พี่ตูน สามสิบหกจุดสามหกค่ะ
เรียบร้อย
เรียกว่า easy run easy run
สามสิบเจ็ด วินาที
ประมาณสิบรอบสิบเที่ยวสิบห้าเที่ยวแล้วจับเวลาอยู่ที่ประมาณสัก สี่กว่าๆประมาณนั้นนะฮะหรือบางคนก็จะจัดกว่านั้น
นั่นหมายความว่าจะต้องสำคัญ
ตอนนี้สิบกิโล
กลับมาเรียบร้อยแล้ว ฟ้าสว่างแล้วจ้า
คนโตเข้าแล้ว
ข้าวไข่เจียว เค้กไข่ ข้าว ปลาตั้งโก ทำไมสภาพไม่เหมือนตอนมาเลย เก่งมากเลย นี่ค่ะ สั่นข้าวต้มไปเลย นี่ค่ะ ข้าวต้มทอดมัน ขนมครกน้ำเต้าหู้อ๋อปลาตั้งโก ได้แซนด์วิชมาด้วย นี่น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญ
ซึ่งถ้า
โชว์เหรียญแล้วหนึ่งกลุ่ม
อะไรนะครับเราไม่